มาดูเรื่องของการทำงานของสื่อกันหน่อยนะครับช่วงนี้เนี่ยเราสองคนเองทีมข่าวเองหรือแม้แต่เพื่อนๆสื่อมวลชนด้วยกันทุกช่อง
เรานี่ ค่ะ
ทุกสำนักทุกสังกัดเราทำงานกันอย่างเต็มที่นะครับเรื่องของข้อมูลข่าวสารเราตรวจสอบกันเป็นอย่างดีปรากฏว่าเมื่อวานนี้อาจจะด้วยความที่เราเป็นสื่อด้วยนะฮะ
ค่ะ
มีข้อมูลโดยสมาคมผู้สื่อข่าวของกัมพูชาเนี่ยนะครับออกมาว่าโอ้โหสื่อไทยบางสำนักเนี่ย ขาดจริยธรรม ไม่มีจรรยาบรรณในการนำเสนอข่าวสาร แต่ปรากฏว่าข้อมูลข่าวสารฝั่งตัวเองล่ะ การบิดเบือนการให้ข้อมูลที่เป็นเท็จล่ะคืออะไร นี่ฮะ เนี่ยครับตามแถลงการนี้เลยคุณผู้ชมครับทีนี้เนี่ยทางฝั่งไทยเองครับโดยสามองค์กรวิชาชีพสื่อมวลชนไทย เราออกแถลงการโต้สมาคมผู้สื่อข่าวกัมพูชา ดูหมิ่น หลังจากมากล่าวหาสื่อไทยบอกว่าเราเนี่ยเผยแพร่ข้อมูลเท็จ ต้องประกาศระงับความสัมพันธ์เลยครับ องค์กรวิชาชีพสื่อมวลชนไทยครับประกอบไปด้วยสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยสมาคมผู้ผลิตข่าวออนไลน์และสหภาพแรงงานกลางสื่อมวลชนไทยครับได้ออกแถลงการปฏิเสธข้อมูลที่สมาคมผู้สื่อข่าวกัมพูชาหรือ ซี ซี เจ ที่กล่าวหาว่าสื่อมวลชนไทยบางสำนักขาดจริยธรรมในการรายงานข่าวสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาถือเป็นการดูหมิ่นที่ไม่อาจยอมรับได้ครับโดยเรียกร้องให้หยุดแทรกแซงกิจการภายในของสื่อมวลชนในประเทศไทยและทำหน้าที่ตรวจสอบจริยธรรมในการรายงานข่าวของสื่อกัมพูชาอย่างเข้มแข็งเถอะ และปราศจากการบงการครอบงำด้วย นอกจากนี้ครับยังเรียกร้องให้ ซี ซี เจ เนี่ยมุ่งมั่นในการจัดการปัญหาข่าวปลอมและข้อมูลบิดเบือนที่มีต้นทางแพร่กระจายในโลกออนไลน์จากกัมพูชาอย่างเป็นรูปธรรมเนื่องจากว่าการตรวจพบข้อมูลบิดเบือนจำนวนมากนะครับอาทิ ข้อกล่าวอ้างว่าเครื่องบิน เอฟ สิบหก ของไทยเนี่ย
ค่ะ
ทิ้งสารเคมีลงในกัมพูชา ไปแก้ข่าวนี้ครับ การปล่อยข่าวว่าพลโทบุญสินแม่ทัพภาคที่สองเสียชีวิตนี่ครับ มีจรรยาบรรณหรือเปล่า รวมไปถึงข่าวบิดเบือนอื่นๆอีกหลากหลายเรื่องหลากหลายประการซึ่งล้วนแล้วแต่ทำให้เกิดความเข้าใจผิด
ค่ะก็เป็นการโต้กลับนะคะของฝั่งไทยเราองค์กรวิชาชีพสื่อมวลชนไทยยืนยันนะคะว่าสื่อมวลชนไทยมีระบบการกำกับดูแลกันเองทางด้านจริยธรรมที่เข้มแข็งยึดมั่นและเคารพในสิทธิเสรีภาพของประชาชนและสื่อมวลชนอย่างเต็มที่ค่ะเรารายงานข่าวตามหลักจริยธรรมความเป็นกลางความครบถ้วนรอบด้านไม่ยุยงให้เกิดความเกลียดชังระหว่างประชาชนทั้งสองประเทศและต้องการให้เกิดสันติภาพในพื้นที่ชายแดนอย่างแท้จริงและยั่งยืน ซึ่งการกระทำของ ซี ซี เจ นั้นมีลักษณะหมิ่นเหม่ต่อการเป็นกระบอกเสียงของรัฐบาลกัมพูชา มากกว่าการทำหน้าที่ขององค์กรวิชาชีพที่มีความเป็นอิสระ ดังนั้นคุณผู้ชมสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย จึงจำเป็นที่จะต้องระงับความสัมพันธ์กับ ซี ซี เจ เป็นการชั่วคราว จนกว่าสถานการณ์จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติประเด็นก็คือว่าเขามาเตือนสื่อเรา
อืม ครับ
เราก็ตอบกลับด้วยการว่าเอ้ยคุณไปดูสื่อในบ้านคุณให้ดีก่อนเถอะเฟกนิวต่างๆคุณจัดการได้หรือยัง
อืม ครับ
นะคะก่อนที่จะมายุ่งกับสื่อในบ้านคนอื่น
ใช่นะฮะเพราะว่าสื่อของคุณอยู่ในการควบคุมดูแลของตระกูลฮุนไม่ใช่เหรอฮะ
อืม
นั่นคือถูกบงการไหม มีเสรีภาพสื่อไหมถามหน่อย
อันนี้คุณพูดกับ ซี ซี เจ เหรอ
ส่งไปทางนู้นนะพูดกัมพูชาไม่เป็นต้องขออภัยจริงๆนะฮะ
ค่ะ
พรีเมียร์ลีกซัมเมอร์ซีรีส์ สองพันยี่สิบห้า สดสดๆ จากอเมริกา กับ สี่ ทีมดังจากอังกฤษไม่พลาดทุกความมันในราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน รายปีเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท Mono Max Streaming ที่ใช่ พากย์ไทย ครบทั้งแอป